ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสร้อยของ Blood Mage นะ ซึ่งสร้อยของ Blood Mage เนี่ยเราจะซื้อสร้อยที่เป็นสร้อย rare มานะครับผม แล้วก็ใช้ Annulment เนาะลบให้เหลือหนึ่ง mod แบบนี้นะครับผม เราจะทำสร้อยที่มันมีพลังชีวิตนะครับทั้งพลังชีวิตที่เป็นตัวเลขและก็พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี spell บวกสามเอา Chaos Orb รีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอความเร็วในการร่ายนะครับ เมื่อเราเจอความเร็วในการร่าย นั่นแหละครับ ถึงจะสามารถทำ step ต่อไปได้ เดี๋ยวนั่งรีกันเลยครับผมโอเคครับ เมื่อคุณได้สร้อยที่มีความเร็วในการร่ายแล้วใช่ไหมมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมี mod แฝงนะพลังชีวิตสูงสุด สี่สิบ มีความเร็วในการร่ายแล้วก็เป็น Bloodstone Amulet นะครับ เมื่อคุณได้แบบนี้แล้วเนาะคุณจะสามารถไป step ต่อไปได้ นั่นก็คือคุณจะใช้เป็นเจ้าตัว Exalt Light ทิตินะครับ เป็น Exalt เสริม สอง แล้วก็ใช้เป็น Exalt เสริมซ้ำนะครับ ใช้แค่นี้นะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป จะออกเป็น spell บวกสามแน่นอนนะครับผม เห็นไหมครับว่าเราจะได้ spell บวกสามแล้วเราจะได้เป็นเจ้าตัวเพิ่มความเสียหายเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาด้วยแน่นอนเลย หนึ่ง ตัว พอเราได้ step ประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือหน้าตาของสร้อยที่เราได้มานะ หลังจากทุกคนได้ step หน้าตาประมาณนี้เสร็จแล้ว เราจะใช้เป็นเจ้าตัวไหปลาร้าสภาพนะครับ แล้วก็เป็นลางบอกเหตุศาสตร์ผีเสริมขวานะครับ คือตัวนี้มันจะให้เจ้าตัวไหปลาร้าแล้วเนาะ เสริมแค่ mod suffix เท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ลางบอกเหตุประมุขนะครับผม จะให้อูรามานเนาะ เราจะไปหาเจ้าตัวที่มันมี tag ที่เป็น tag พลังชีวิตซึ่งมีหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ มันคือ tag Recovery Maximum Life on Kill นะครับ ซึ่งมี tag พลังชีวิตเนาะ เราจะใช้ tag พลังชีวิตเนี่ยมาดึงเอา mod พลังชีวิตสูงสุด และก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราใส่เลยนะครับ เปิดปุ๊บใส่ปั๊บ เราก็เปิดรังนกนะ ทีนี้เราก็ไปเจอกันที่บ่อเขียวครับ โอเค หลังจากคุณใส่ mod เขียวที่ผมบอกไปแล้วตาม step คุณก็จะได้ mod suffix ที่มีแผงเขียวอย่างนี้ คุณก็มาเปิดบ่อวิญญาณได้เลย อย่าลืมเปิดรังนกนะครับผม แล้วก็ใส่สร้อยเข้าไปเลยครับ เพื่อหาเจ้าตัว Recovery Life on Kill นะครับ นี่ไงครับผมเจอละ เติมพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์เมื่อสังหาร เราจะเอา mod นี้นะครับผมในการทำ step ต่อไปนะ อ่าเดี๋ยวผมกดเลยนะครับ ซึ่งการเติมพลังชีวิตเมื่อสังหารเนี่ย เราจะติด tag พลังชีวิตแล้วนะ เมื่อคุณได้สร้อยหน้าตาแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะ เราจะใช้เจ้าตัว Exalt Light ที่ติก็ได้ หรือจะใช้เป็นเจ้าตัว Greater Exalt ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็น Exalt Light ที่ตินะครับผม บวกกับเจ้าตัว Exalt เสริมซ้ำ แล้วก็ใช้เป็น Exalt เสริมสอง อ่า สิ่งที่จะออกมานะครับ มันก็จะออก tag พลังชีวิตเนาะ เพราะว่าเรามีเติมพลังชีวิตเมื่อสังหารนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับว่าผมได้เป็นเจ้าตัวพลังชีวิตสูงสุดบวก หนึ่งร้อยสิบ tier สอง แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ tier หนึ่ง อันนี้ก็คือ step การ craft สร้อยอย่างง่ายเลยนะครับผม ก็คือพอคุณทำตาม step ทั้งหมดนี้ คุณก็จะได้สร้อยหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งสร้อยแบบนี้ก็เหมาะกับสำหรับสาย Blood Mage นะครับผมก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ craft สร้อย Blood Mage ใช้ได้เลยนะครับ การันตี mod skill เวททุก skill บวกสามด้วย ซึ่ง craft ง่ายมากๆ เสียแค่ตรงอย่างเดียวนั่นก็คือเราต้องใช้ Chaos Orb นะ ในการรีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอความเร็วในการร่ายนะครับผม นี่ความเร็วในการร่ายเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ความเร็วในการร่ายมาแล้ว มันก็จะ follow step ต่อไปง่ายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับผม ขอบคุณครับ